พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกำหนดรู้ความหนักหนาแห่งพระอาการประชวรของพระองค์เอง จึงทรงห่วงใยสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เป็นยิ่งนัก ทรงไต่ถามถึงพระอาการอยู่เสมอๆถึงกับให้ผู้ที่พระองค์ทรงถามสาบานว่าจะพูดความจริงก่อนตอบอีกด้วย ทรงแม้กระทั่งขอให้นำสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์มาเข้าเฝ้าพระองค์
ทูลกระหม่อมใหญ่ พระอาการค่อยคลายแล้วมั้งคะ แต่พระกำลังยังน้อยนัก เหล่าเสนาบดีได้ปรึกษากันแล้ว เห็นว่าจะยังไม่อาจให้เชิญเสด็จขึ้นเฝ้าได้มั้งคะ
เมื่อพระอาการประชวรมิได้คลายลง จึงมีรับสั่งให้พระศรีสุนทรโวหารอาลักษ์ เข้าเฝ้าเพื่อจดบันทึกพระกระแสรับสั่ง จากนั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระองค์เจ้าหญิงโสมาวดีอัญเชิญไปที่ประชุมเสนาบดี และพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ดังนี้
ผู้ซึ่งจะครองราชสมบัติสืบพระบรมราชวงศ์ต่อไปนั้น ให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษากัน แล้วแต่จะเห็นว่า เจ้านายพระองค์ใด จะเป็นพระเจ้าน้องยาเธอก็ดี พระเจ้าลูกยาเธอก็ดี พระเจ้าหลานเธอก็ดี เมื่อพร้อมกันเห็นว่าพระองค์ใด จะปกครองรักษาแผ่นดินได้ ก็ให้ถวายราชสมบัติแก่พระองค์นั้นสืบสนองพระองค์ต่อไป
เป็นขนบของวัง เมื่อใกล้เปลี่ยนแผ่นดิน จะต้องมีการล้อมวัง เพื่อถวายการดูแลรักษาความปลอดภัย ให้แก่พระมหากษัตริย์ และองค์รัชทายาท ด้วยเหตุนี้ จึงมีวางกำลังรายล้อมพระที่นั่งภานุมาตจำรูญในพระบรมมหาราชวัง และพระตำหนักสวนกุหลาบ ของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์อย่างแน่นหนามั่นคง ลุวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีรับสั่งให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงวงศาธิราชสนิท เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ สมุหพระกลาโหม เจ้าพระยาภูธราภัย สมุหนายก เข้าเฝ้าเป็นครั้งสุดท้าย
วันนี้ พระจันทร์เต็มดวง เป็นวันเพ็ญ อายุของฉัน จะดับในวันนี้แล้ว ฉัน ขอลาท่านทั้งหลาย ผู้ที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไปภายหน้า ให้พร้อมกันเลือกหาเอาเถิด จะเป็นพี่ก็ตาม จะเป็นน้องก็ตาม จะเป็นลูกก็ตาม จะเป็นหลานก็ตาม สุดแต่จะเห็นพร้อมกัน ฉันขอลาท่านทั้งหลายไปจากภพนี้ ในวันนี้แล้ว ฉันขอฝากลูกฉันด้วย อย่าให้ภัยอันตรายเป็นที่กีดขวางในการแผ่นดิน ถ้าจะมีความผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นข้อใหญ่ ขอแต่ชีวิตไว้ ให้เป็นแต่โทษเนรเทศ ขอให้ท่าน เป็นที่พึ่งแก่ลูกของฉันต่อไปด้วยเถิด อย่าร้องไห้เลย ความตาย ไม่เป็นของอัศจรรย์อะไรดอก บัดนี้ การมาถึงตัวฉันเข้าแล้ว ฉัน จึงได้อำลาท่าน
ในเวลาเย็น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชนิพนธ์คำขอขมาเป็นภาษาบาลี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาศรีสุนทรโวหารเชิญไปอ่านในที่ประชุมสงฆ์ณวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทำเช่นเดียวกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองและรัชกาลที่สาม คือไม่ทรงเลือกเจ้านายพระองค์ใด ให้สืบราชสมบัติแทน มีพระดำรัสว่า ให้ไปปรึกษากันจงพร้อม แล้วแต่จะเห็นผู้ใดมีปรีชาควรรักษาแผ่นดินได้ ก็ให้ยกขึ้น ทั้งนี้น่าจะเป็นเพราะทรงเกรงว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ยังทรงพระเยาว์เกินไป ทรงเสียพระทัยว่า
เห็นจะไม่ได้อยู่ช่วยท่านทั้งปวง รักษาแผ่นดินต่อไปแล้ว
ในที่สุด เมื่อถึงเวลาย่ำค่ำ วันที่1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 ทรงมีรับสั่งให้พยุงพระองค์พลิกพระเศียรทับพระพาหา เหมือนอย่างพระพุทธไสยาสน์ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ตรัสว่า
เขาตายกันดังนี้
พระสติบริสุทธิ์มั่นคงอยู่ตลอดจนเวลา3 ทุ่มก็เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งภานุมาศจำรูญ พระชนมายุ 65 พรรษา ทั้งที่สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เองยังทรงมีพระอาการไข้หนัก และไหนจะต้องทรงสดับข่าวร้ายที่สุดในพระชนชีพ แต่ด้วยพระราชภาระที่จักต้องทรงขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์จึงทรงรีบเสด็จมาถวายความเคารพพระบรมศพ ครั้นเมื่อเสด็จมาถึง พระวรกายที่อ่อนแอเพียบหนัก ทำให้มิอาจจะทรงพระวรกายให้เสด็จขึ้นจากพระเก้าอี้ได้ จึงได้แต่เพียงถวายบังคมอยู่ทางด้านนอก และโปรดให้นำเครื่องสักการะ ไปถวายบังคมพระบรมศพแทนพระองค์ ตามที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำรัสให้อาลักษณ์บันทึกไว้เป็นครั้งสุดท้าย ในเรื่องเกี่ยวกับการสืบทอดพระราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์นั้น เหล่าเสนาบดีและพระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ รวมทั้งพระภิกษุและสามเณรเป็นสักขีพยาน ได้ร่วมประชุมกัน ใครนั้นสมควรจะได้ขึ้นครองราชย์
พระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระเดชพระคุณ ได้ทำนุบำรุงพระบรมวงศานุวงศ์ และมุขมนตรีใหญ่น้อย พระคุณเหลือล้นนัก ไม่มีสิ่งใดที่จะทดแทนให้ถึงพระคุณได้ ขอให้ยก สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบไป เพื่อแทนคุณพระองค์ท่านเถิด